สวัสดีซุมเจ้า ตอนนี้ข้อยก็มีเวลาเฮ็ดหยังกินแล้วเดะ ช่วงนี้มาข้าวเหนียวกินเกือบซุมื้อ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเมนูพิเศษนะครับ ของแก๊งหัวปลา นั่นก็คือต้มหัวปลานะครับ หัวปลาที่ได้มามื้อนี้ก็คือหัวปลาบึก ได้มาจากในห้าง ก็ต้องเอามาซาวน้ำเกลือออกก่อนนะครับ เพื่อลดความคาว อยู่โคราชนะ หาหัวปลาน้ำจืดกินยาก พวกปลาปึงปลาค่าวหยังนี่มันบ่ค่อยมีขาย หลังจากที่ล้างแล้วนะครับ เราก็มาต้มน้ำเกลือให้มันเดือด แล้วก็เอาหัวปลาลงไปลวก เทลงไปบ่ต้องคนนะครับ ลวกพอสะดุ้งน้ำก็พอ เพื่อที่จะล้างความคาวของหัวปลาออกนะครับ เนี่ย บ่ต้องเอาสุกหลายปานใด ส่วนนี้ก็เป็นวิธีการนึ่งข้าวเหนียวเนาะ หลังจากหม่าไว้ 3-4 ชั่วโมง เราก็เอามานึ่งกับหม้อหุงข้าว ประมาณ 20 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องในการเฮ็ดต้มยำหัวปลา อันนี้ก็จะเป็นหอมสด ผักชี หอมเปรย์ เอาไว้ใส่ตอนท้ายนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นตะไคร้ ฮากผักชี แล้วก็ข่า เราก็ทุบให้มันแหลกแหน่จักหน่อย หลังจากที่เตรียมเครื่องแล้ว เราก็ไปตั้งน้ำนะครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย เอาข่า ตะไคร้ ฮากผักชีมาใส่ก่อน เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่จะบอก ก็คือการเอาหอม กระเทียม พริกอะไปอบก่อน ปกติถ้าเป็นอยู่บ้านก็สิเอาไปคลุกขี้เถ้าไต้เตาหั้นล่ะ พออบแล้วเราก็เอามาบี้ๆแหน่จักหน่อยให้มันแหลก แล้วเราก็เอามาใส่นะครับ ตอนที่น้ำมันเดือด ส่วนรสส้มมื้อนี้ก็สิใส่รสส้มจากน้ำมะขามเปียก เอาน้ำเดือดมาละลายเอานะครับ บ่อยากเอาใส่ลงไป เพราะว่าขี้คร้านแยกตอนกิน เติมผงนัวแล้วก็น้ำปลาตามใจมักเลย ถ้าให้น้ำมันเดือด เราก็เอาปลาที่เราลวกแล้วนะลงไป บ่ต้องคนนะครับ อันนี้ผมใส่ใบหม่อนแล้วก็ใส่พริกแห้งโรยหน้านำ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดเลย หลังจากที่มันเดือดแล้วนะ เราก็จั่งเอาผักที่เราเตรียมไว้นะมาใส่ อันนี้ผมก็สิใส่หลายแหน่เนาะ เพราะว่าผมมักกินผักแกล้ม แล้วล่ะ ส่ำนี้เราก็ตักไปกินได้ จริงๆ อะ ถ้ามีเห็ดฟางนำก็ใส่เห็ดฟางนำก็ได้นะ แต่อันนี้หาเห็ดฟางบ่ได้แหม อ่ะ พอดีกับนึ่งข้าวสุก นึ่งแล้วบ่ได้ส่ายข้าวเด้อครับ นี่บ่ฮู้ว่าสิส่ายจั่งใด ได้เวลากินแล้วบัดทีนี้ เนี่ย ยามกินหัวปลา คันกินบ่เป็นก็สิบ่ฮู้เลยเด้ว่าสิกินเนื้อตรงใดมัน พวกหมู่คณะวิศวะก็สิมักจ่มเด้ ยามต้มให้กิน บอกว่า ซื้อมาหยังหัว คือบ่ซื้อเนื้อมานำ ส่วนอันนี้ก็เป็นแจ่วที่ตำไว้ใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่โดนแล้วล่ะ เนี่ย ผมสิบอกวิธีการกินหัวปลาที่ถูกต้อง มันจะต้องดูด แล้วก็ดูด แล้วก็ดูดแฮงๆ เชื่อผม ผมเรียนอนาโตมีหัวปลามาโดยเฉพาะ เว้าแล้วคิดฮอดแก๊งหัวปลา เนี่ย คันเป็นกิจชัยหมู่ผมนะ มันกินจนกระดูกกองเป็นภูเขาเต็มจานเลยล่ะ สมัยผมเรียนมหาลัยน่ะกินดู๋ เพราะว่าหัวปลาน่ะมันราคาถูก อ่ะ สบายใจได้กินหัวปลาในรอบ 2 เดือน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ